คำว่าพระสมเด็จ นะ เก๊เนี่ย คุณคิดว่าสมเด็จที่เก๊ดีที่สุดเนี่ยมีไหม เพื่อนๆคิดว่าพระสมเด็จที่เก๊ดีที่สุดเนี่ยดีไหมแล้วเป็นใครเป็นคนทำ อ่าผมคิดผมเชื่อว่าที่พี่ฟังแล้วเข้าใจได้เพราะคือพี่ฟังความจริงไงครับ ความจริงอ่ะ เวลาฟังมันจะเข้าใจง่ายครับ แต่อะไรที่เราฟังแล้วยังติดในใจคือมันไม่ใช่ความจริง ถ้าเหมือนเขาบอกเนี่ยน้ำแข็งมีควันขึ้นมันร้อนนะควันถึงขึ้นเนี่ยพี่ค้านไหมล่ะ สมเด็จประมูลสักองค์ นะฮะ ใช่ก็คือ นะอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่มันก็จะเก่ากว่ามันไล่เนื้อความแก่งความเซ็ตตัวของเนื้อได้ อย่างอย่างเงี้ยก้าวกว่า กับไปในยุคที่ทันมันก็ต่างกันอ่า ใช่ถูกต้องครับความเก่าอ่ะมันทำไม่ได้ไอ้พระวัดระฆังเก๊ดีอ่ะมันไม่มีหรอกแต่สมเด็จที่คุณได้ยินชื่อว่าเก๊ดีที่สุดอ่ะคือสมเด็จใคร มีใครเป็นเซียนเก่าๆอยู่ในไลฟ์ผมมั่ง คิดว่าสมเด็จเนี่ย ที่เขากลัวกันทั้งประเทศเนี่ย ที่บอกฝีมือดีที่สุดเนี่ยคือสมเด็จใคร ครับขอบคุณครับ วัดเกตไว้ใช้สักองค์ ก็ให้ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาครับ นะก็ให้ได้ก็ไม่ได้มีปัญหา นะครับ คือถ้าคุณจะส่องสมเด็จอ่ะ คุณเอาตั้งแต่ปู่นาคปู่หิน หลวงปู่ลำพูปู่นาคปู่หินแล้วจนไปถึงที่เก่าเกินอ่ะปู่นาคปู่หินคุณจะเข้าใจ เนื้อนี้ไหมครับที่เขาเล่นกัน เนื้อนี้หรือเปล่าที่เขาเล่นกัน เนื้อนี้ไหมที่เขาเล่นกัน ประหลัดขิกผมมีเป็นร้อยตัวพี่ เนื้อนี้หรือเปล่าครับที่เขาเล่นกัน อ่ะผมขอฉี่แป๊บหนึ่ง อ่ะผมถามว่า อ่ะผมแยกให้เห็นองค์เดียว อ่ะโอเค เนี่ยแบบนี้ไหมที่เขาเล่นกัน อันนี้วัดอะไรครับ แสยิดแขนหักศอก อ่ะ นะครับวันนี้ ผมแบ่งให้สองรายการสุดท้าย โดยมากจะคิดว่าพระลูกศิษย์สมเด็จโตสร้างนั้นคือพระเก๊เก่าใช่จริงๆแล้วเป็นพระแท้แหละครับ แต่เป็นพระวัดระฆังก่อนปีสองพันห้าร้อย อ่าพระวัดระฆังไม่มีเก๊ดีหรอกครับ อ่ะง่ายๆนะครับพิมพ์ถูกเป๊ะครับ แต่องค์นี้เก๊ครับ อันนี้เก๊นะครับมีมวลสารต่างๆหมด เม็ดเนอะทุกอย่างขอบคุณครับ อันนี้เก๊นะ แต่แบบนี้ ในยุคต้นกว่านี้ ขายได้ อ่าอันเนี้ยคืองานเก๊ที่ดีที่สุดแต่ไม่ได้ดีที่สุด ผมคิดว่าคนที่ทำเก๊เป็นคนที่ เป็นยอดฝีมือที่สุดแต่งานเนี้ยเป็นงานแบบบ๊วยละ บ๊วยยังได้แค่เนี้ย แต่งานของเขาชุดแรกๆ ตอนนี้มีใบประกาศหมดแล้วครับ ผมไม่ได้ล้อเล่น ผมบอกไว้แค่นั้น ว่างานที่เนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้ จัดกว่านี้มีใบประกาศไปหมดแล้ว ซึ่งถ้าคุณเอาแบบนี้ มาดูกับแบบนี้มันก็จะต่างกัน นะครับ อ่ะวันนี้ เดี๋ยวว่างๆเรามาเล่ากันนะฮะ นี่นะเรื่องราวของสมเด็จ นะพระครูเกี้ยเนี่ยขนาดปลายๆคุณคิดดิ ยังขนาดนี้ และที่ต้นๆเนี่ยจะขนาดไหน ผมต้องบอกเลยครับว่าอ่านะ เรื่องราวของพระเครื่องเนี่ย มันต้องคลุกอยู่ใน ในในทั้งแท้ทั้งเก๊ทั้งทุกอย่างอ่ะจึงจะมาบอกมาเล่าสู่กันฟังได้ นะครับอ้าวโอเค ผมพี่ศักดิ์ชัยสี่หมื่น ไม่ได้แล้ว นะครับไม่ได้เพราะเก็บแล้วผมบอกเลยนะว่า เก็บแล้วไม่แงะออกมาให้แล้วอันนี้คือคือนิสัยเป็นอย่างนี้ นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปคุยกันเรื่องสมเด็จ อ่านะครับ สมเด็จ นะฮะ เรียนแบบไม่เรียนแบบกันนะครับอ๋อพี่อาทิตย์ได้เจอกันอ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับผมต้องขอตัว เพื่อนๆก่อนวันนี้เป็นวันจันทร์เป็นวันพักผ่อนเดี๋ยวแอดมินเหนื่อย นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ผมโอ๊ตบางแพกราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ